กลับมาหาลูกนะพ่อนะ
พวกมึงทำเหี้ยอะไร มึงทำอะไรพ่อกูวะ นี่
พ่อกลับมานะ
มึงออกไปเลยไป ออกไป
พ่อกลับมาพ่อกลับมา พี่โอ๊ต แม่หมอท่านกำลังเรียกขวัญพ่อกลับมา นี่เป็นความหวังสุดท้ายของเราแล้วนะ
หมอว่าสมองพ่อตายแล้ว เหลือแค่เครื่องช่วยยื้อหัวใจยื้อพ่อไว้ มึงจะยื้อไว้ทำซากอะไรวะ มึงก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวดี เสี้ยมให้น้องกูงมงาย พวกมึงออกไป ไปดิ
พ่อ วันนี้วันเกิดพ่อไง ตื่นขึ้นมาเป่าเค้กสิ Happy birthday to you
มึงเป่าเค้กให้ใคร ให้ศพพ่อเหรอ
เอ๊ะใจเย็นก่อนนะ
ไม่ต้องมายุ่ง นี่มันเรื่องครอบครัว คนที่ต้องใจเย็นนะ คือมึงไงพี่โอ๊ต พ่อยังไม่ตาย พ่อยังหายใจอยู่นะเนี่ย เนี่ย นี่ไงนี่ไงหัวใจพ่อยังเต้นอยู่เลยอ่ะ หัวใจพ่อยังเต้นอยู่เลย
ตื่นเอ้ยตื่นมึงตื่นดิตื่น ตื่นดิมึงตื่นก่อนดิ กูเซ็นเอกสารแล้ว
เอกสารอะไร
เอกสาร ขอหยุดการรักษา พรุ่งนี้หมอจะมาถอดเครื่อง
มึงไม่มีสิทธิ์ มึงฆาตกรนะมึงจะฆ่าพ่อเหรอ
กูมีคนโต กูมีสิทธิ์ แล้วมึงอะ ที่มึงยื้อพ่อไว้อะ เพราะความเห็นตัวมึงทั้งนั้นแหละ
ทำไม พ่อพี่ พ่อพี่อยากให้พ่อไปใช่ปะพ่อเป็นภาระพี่ใช่ปะหรือว่าพ่อลูกในท้องหรือว่าพ่อพี่ในท้อง พี่เลยจะปล่อยพ่อไปอะ ฮะไอ้เหี้ย
กูลำบากมาทั้งชีวิต ตั้งแต่พ่อป่วย กูเป็นคนเช็คขี้เยี่ยวให้พ่อ กูนี่แหละ ที่เป็นคนหาเงิน กูต้องเอารถกูไปจำนองเพื่อมารักษาพ่อ แล้วมึงอะ มึงทำอะไร อ๋อ สวดมนต์ กับหาหมอผี มึงอะไร ที่มันเหี้ย
พี่เร็ว อย่าอย่าทะเลาะกันอย่า อย่า อ๋อ ปวดท้อง
สิน สินเป็นอะไรหรือเปล่า พอสักทีเลยเอ๊ะ หยุดบ้าสักทีเหรอ
พ่อ พ่อพ่อยังเป็นอะไรนะพ่อ
สิน
ทำอะไรสักอย่างสิวะ
พ่อ พ่อ
ช่วยพ่อด้วย พ่อ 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 พ่อ
เอ๊ะ ใจเย็น
ฟังหัวใจพ่อดิวะทำดิ ปั๊มอีกปั๊มอีก